อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ใครที่ไหนเล่าจะเป็นที่พึ่งที่แท้จริงให้กับตนเองได้ แต่ในทางพระธรรม ในหนทางที่จะก้าวเดินไปสู่พระนิพพานธรรมนั้น เราต้องพึ่งพาอาศัยพระรัตนตรัย พึ่งพาอาศัยครูบาอาจารย์ผู้รู้แจ้งหนทางนั้น แต่ที่พึ่งภายนอกนั้นต้องน้อมเข้ามาสู่ที่พึ่งภายในตน เราพึ่งพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ ก็เพื่อเข้าถึงที่พึ่งที่แท้จริงในใจตน สติปัจจุบันความรู้ตัวปัจจุบันเรื่อยไป สำรวมจิตใจ หาความอบอุ่น ภายในสติภายในความรู้สึกตัวนั้นให้เจอ นั่นก็คือการที่เราต้องรู้จักการเจริญให้มากกระทำให้มาก นั่นเรียกว่าเจริญธรรมะปฏิบัติธรรมะ เพื่อให้ดวงใจนั้นมีธรรมะเป็นที่พึ่ง จากคำสอนให้กลายมาเป็นการกระทำ ไม่ใช่พึ่งแต่คำสอน จากคำสอนให้กลายมาเป็นการกระทำนั่น จึงจะเกิดประโยชน์สูงสุด นั่งก็สำรวมเดินจงกรมก็สำรวม สำรวมจิตใจให้อยู่กับเนื้อกับตัวตลอดกาลเวลา จงตั้งจิตใจให้ดี เมื่ออดีตที่ผ่านมาแล้วนั้น เราก็ตั้งจิตใจไว้ดีแล้ว ปัจจุบันนี้ก็ ประคับประคอง ประคับประหงมจิตใจของตน ให้ตั้งมั่น อยู่ในการเจริญสติปัฏฐานภาวนาสัมปชัญญะภาวนา อยู่ตลอดเวลาให้ได้ให้มั่นคง เพราะเมื่อเราทำได้อย่างนั้นก็นั่นแหละคือการเดินรอยตามพระอรหันต์ นั่นคือการเดินรอยตามพระพุทธเจ้า นั่นก็คือการเดินรอยตามพระธรรมนั่นเอง แสวงหาความอบอุ่นจากสติจากการกำหนดรู้ให้เจอ จากการระลึกรู้นั้น เช่นรับรู้กายนั่งลมหายใจเข้าออกตลอดกาลเวลาให้มีความต่อเนื่อง สิ่งใดๆที่นอกเหนือไปจากสติและความรู้สึกตัวนั้น จงเป็นผู้กำหนดรู้ปล่อยวางให้หมด หรือว่าอย่าไปสนใจมัน อย่าส่งจิตใจไปอยู่กับมัน พึงตั้งใจทำในสิ่งที่ควรทำ สิ่งนี้ก็คือเรามีความตั้งใจดีอยู่แล้ว เราสละบ้านช่องมาเนี่ย เราก็มุ่งหวังที่จะ มุ่งหวังที่จะให้ได้ดีมีสุขทางพระธรรม ฉะนั้นจงแสวงหาความอบอุ่นจากสตินั้นให้เจอจากความรู้สึกตัวนั้นให้เจอ นั่งไม่ไหวก็เดินอย่ามัวมาดักดานจมดักอยู่อย่างนั้น จมปักอยู่กับความหลับไหลความเหม่อลอยความเฟ้งฟาง อย่างนั้นมันไม่เกิดประโยชน์ นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงศีรษะก็ต้องตรง ไม่ใช่ปล่อยมันตกหล่น เมื่อมีความรู้สึกตัวแล้วก็ต้องรู้ว่าศีรษะตกหล่นแบบไหน เพราะความรู้สึกตัวนั้น จะเป็นตัวรู้เท่าทันหมดเลย รู้เท่าทันกิริยาอาการของกายทั้งหมดศีรษะตกหล่นเอียงซ้ายเอียงขวารู้ทันหมด เมื่อรู้ทันหมดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนั้นมีอยู่ตลอดเวลายืนหยัดอยู่ที่ความรู้สึกตัวอย่างมั่นคงแล้วก็ปรับปรุง นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงศีรษะก็ต้องตรง แล้วจะได้หัดดำรงสติให้แน่วแน่เข้าไป เพื่อจะได้เข้าถึงดวงใจที่ว่าง แล้วก็ว่างให้มันชำนาญ ตั้งใจให้ดี นี่คือโอกาสที่ดีแล้ว ที่เราจะได้หมั่นฝึกฝนหมั่นฝึกปรือจิตวิญญาณแห่งตน จะได้เชี่ยวชาญในหนทางมรรคาอันประเสริฐนั้น รับรู้กายนั่งลมหายใจเข้าออกเรื่อยไปสิ่งอื่นใดก็ปล่อยวางให้หมด สนใจที่จะให้จิตใจนั้นอยู่กับภาวะแห่งสติและความรู้สึกตัวให้ต่อเนื่องกันไปเท่านั้น อย่าสนใจสิ่งอื่นใดกำหนดรู้วางเฉยปล่อยวางให้หมดสรรพสิ่งทั้งปวงรวมทั้งความคิดฝันทั้งปวง รวมทั้งความคิดปรุงแต่งถึงสิ่งต่างๆกำหนดรู้วางเฉยกำหนดรู้ปล่อยวางเรื่อยไป รู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายเรื่อยไป ให้ทำเช่นนั้น ตั้งใจกำหนดให้เป็นปัจจุบัน กำหนดรู้วางเฉยกำหนดรู้ให้มันชัดเจนรับรู้ลมกระทบปลายจมูกให้มันชัดๆเข้าไปก็ได้ทำความรู้ตัวเต็มเปี่ยมเรื่อยไป มันถึงจะแก้ไขอาการเคลิ้มนั้นได้ ไม่งั้นมันก็เคลิ้มไม่หยุดเนี่ย มันจะเคลิ้มไปกินอะไรของมันน่ะ รู้ตัวทั่วพร้อมไปหมดทั้งกายนั่นน่ะมันก็จะรู้ว่าศีรษะตกหล่นแบบไหนมันก็รู้ดิ รู้ก็เอางัดมันขึ้นมาให้มันยืนหยัดอยู่ที่กายตรงศีรษะตรงเข้าไว้ ต่อไปแล้วมันจะแก้ยากแล้วมันก็เสียศูนย์ไปหมดนั่ง ไหวก็ทำก็กำหนดเมื่อไม่ไหวจริงๆก็เดินจงกรม หาสิ่งดีงามได้จากการเดินจงกรมและนั่งบัลลังก์สมาธิ อาศัยสติที่แน่วแน่ความรู้สึกตัวที่แน่วแน่ สติที่แน่วแน่ความรู้สึกตัวที่แน่วแน่นั้น จะนำไปสู่สภาวะ สมาธิธรรม พุทธวิมุตติธรรมไปเป็นลำดับ และจะมีความสุข อยู่กับภาวะแห่งพุทธะ ดั้งเดิมแท้ของเรา ไม่ใช่กระทะคว่ำไม่ใช่นั่งกระทะคว่ำ ไม่ใช่นั่งศีรษะคว่ำ รู้ตัวไปหมดทั้งกาย รับรู้กายนั่งลมหายใจเข้าออกเรื่อยไปดิ่งรู้ระลึกรู้อยู่ในท่ามกลางร่างกายเรียนรู้ดิ่งรู้ระลึกรู้อยู่อย่างนั้น ถ้าหากไม่เกิดความง่วงก็ให้ทำเช่นนั้น จิตใจมันจะเกิดความชุ่มชื้นแจ่มใสขึ้นมาเนี่ย นิวรณธรรมมันก็จะดับหายไปความง่วงก็หายไป ความฟุ้งซ่านก็จะหายไป ยังคงเหลือไว้แต่สติและความรู้สึกตัวอันเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกระดูกนั้นเท่านั้น ต่อไปนี้ก็ตั้งจิตกำหนดภาวนาอยู่ในสภาวะความสงบเงียบงันกันต่อไป ความรู้สึกตัวชัดเจน จงแสวงหาความสุข ความสงบ ความอบอุ่นจากการเจริญสติความรู้สึกตัวนั้นให้เจอ สิ่งเป็นอดีตทั้งหลายก็ละไปแล้ว จงดำรงจิตใจให้รู้อยู่ในปัจจุบัน รู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายในปัจจุบันนี้ ตลอดกาลและเวลาก็จงทำเช่นนั้น สติคือความอบอุ่นของจิตใจ สติและสัมปชัญญะคือที่พึ่งของจิตใจ สติและสัมปชัญญะนั้น นั่นคือ ป้ายบอกทาง สติสัมปชัญญะนั้นคือแผนที่ ของการเดินทาง เพื่อไปสู่จุดหมายปลายทาง กล่าวคือพระนิพพานนั้น สติคือ แก้วสารพัดนึก ความรู้สึกตัว คือพรอันประเสริฐในใจของเรา ฉะนั้นกำหนดสติกำหนดความรู้สึกตัวให้ต่อเนื่อง กำหนดไว้ที่กายล้วนๆที่ใจล้วนๆเท่านั้น กำหนดไว้ที่กายล้วนๆเป็นต้น อย่าได้มัวหลงระเริงปล่อยดวงใจให้วิ่งโลดแล่นไปตามความคิดปรุงแต่งถึงสิ่งต่างๆนั้นเลย หากทำเช่นนั้นแล้วก็ สิ่งที่จะได้รับก็คือความเกิดความแก่ความเจ็บความตายไม่เลิกลา สลายปล่อยวางความคิดเรื่อยไปรู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายเรื่อยไป จงบากบั่นตั้งใจมั่นกำหนดอยู่เช่นนั้น มีแต่ปัจจุบันเท่านั้นแหละ ไม่มีหรอกอดีต อนาคต มีก็คือตามสมมุติ ถึงแม้ว่ามันจะจริงมันก็อยู่ของมันอยู่อย่างนั้น แต่ปัจจุบันนี้สำคัญที่สุด ปัจจุบัน ที่จะให้ใจรู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับกาย อนาคตวันวานวันพรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง มันไม่มีค่าอันใด ที่เราจะต้อง ปล่อยตัวปล่อยให้ดวงใจ ผูกพันยึดมั่นทะยานอยากไล่หลังอนาคตนั้น จงหยุดความกระหายความหิวกระหายความลุ่มหลง แล้วมารู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับกายนั้นให้ต่อเนื่อง ตั้งใจกำหนดให้ดี ปัจจุบันสติปัจจุบันความรู้สึกตัว กำหนดทำอยู่อย่างนั้น เพื่อตัวของเราเพื่อใจของเรา ดำรงสติความรู้สึกตัว รู้รูปรู้นามเรื่อยไป นามคือความคิด นามที่ควรเจริญที่ควรส่งเสริมให้สมบูรณ์ไว้เสมอ นามนั้นก็คือสติและสัมปชัญญะเป็นนามธรรมที่ควรเจริญส่งเสริมให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ตั้งใจกำหนดให้ดีวันเวลา ย่อมมีคุณค่าเสมอ และวันเวลานั้นจะไม่อยู่กับเรา ปัจจุบันนี้ก็จะต้อง แปลสภาพเป็นอดีตเป็นอดีตเป็นอดีตไปตลอดเวลา จงมองตรงไปยังดวงใจนั้นเสมอ ให้ดวงใจปราศจากความหลงความยึดมั่นเสียให้ได้ ตั้งใจกำหนดเรื่อยไป ทำหน้าที่ของตนให้ดี สิ่งอื่นใดที่อยู่นอกกายนอกใจพึงรู้ไว้เถิดว่า ก็เป็นสิ่งที่อยู่นอกกายนอกใจอยู่วันยังค่ำ ไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่ในใจของเรา แต่สิ่งที่มีอยู่ในใจของเรานั้น นั่นแหละสำคัญที่สุด จำพวกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์กิเลสตัณหาต่างๆนานา หรือความหลงของใจมันมีอยู่ในใจ สิ่งเหล่านั้นเราต้องคอยกำหนดรู้มัน อีกประการหนึ่งคือว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเราต้องคอยกำหนดรู้มัน อีกประการหนึ่งถ้าเราจะไม่คอยกำหนดรู้มันก็ได้คือเราไม่ต้องไปสนใจมันเลย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์กิเลสตัณหารวมทั้งความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆนานา คือเราไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้ เรามาสนใจการเจริญมรรคอย่างเดียวก็ได้ คือมาสนใจใส่ใจสติที่ต่อเนื่องใส่ใจความรู้สึกตัวอยู่กับร่างกายให้ต่อเนื่อง เรามาสนใจตรงนี้ให้ต่อเนื่องก็แล้วกัน สิ่งเหล่านั้นมันก็จะหายไปเองนั่นแหละ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์กิเลสตัณหาต่างๆนานา มันก็จะหายไปเอง แต่มันก็หายไปชั่วคราวชั่วคราวซะก่อนนั่นแหละ จะให้มันหายไปอย่างเด็ดขาดสิ้นเชิงไปเลยนั้น มันก็เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้หน้าที่ของเรานะแต่ละคน ทุกคนย่อมมีหน้าที่ของตน หลวงพ่อครูบาอาจารย์สมัยที่ท่านบำเพ็ญเนี่ย เพื่อเอาใจของตัวเองให้รอดพ้นจากมารกิเลสมารนั้นน่ะ สิ่งอื่นใดในภายนอกมันไม่มีความหมายหรอกนะการงานท่านก็ไม่ทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ท่านก็ไม่ทำท่านจะเอาใจใส่ขยันแต่เดินจงกรมนั่งสมาธิเท่านั้นแหละ ทุกลมหายใจเข้าออกของท่านมีแต่ มีแต่รายการเดินจงกรมนั่งสมาธิเท่านั้น เราเองก็เหมือนกัน ในเมื่อเราอยู่ในภาวะการเดินจงกรมนั่งสมาธิเราก็ใส่ใจทำหน้าที่ตรงนี้ให้ของเราให้ดีที่สุด สิ่งอื่นใดที่อยู่นอกกายนอกใจ ไม่ต้องสนใจเลย เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็ตั้งจิตกำหนด ทุกวิถีทางจิตใจอย่าให้ออกนอกร่างกายเท่านั้นแหละ สติเพ่งไปดูอาการ32ก็ได้ กำหนดรู้อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมตามที่เราได้ยินได้ฟังมาแล้วนั่นแหละ น้อมมาทำ ถึงเวลาท่านก็คอยเทศนาว่าการให้ฟังคอยต่อยอดให้ เราก็ต้องรู้จัก จะให้ท่านคอยเทศให้อย่างเดียวนั้นนะมันไม่เติบโตหรอก มันก็เหมือนกับพ่อแม่ นกอะพ่อแม่นกต้องคอยหาเหยื่อมาป้อนมาป้อนมันอยู่นั่นน่ะ การที่ผู้ปฏิบัติธรรมจะไปได้นั้นน่ะต้องเข้มแข็งด้วยตัวเองด้วย ครูบาอาจารย์ท่านก็เทศให้ฟังเป็นระยะระยะไปเท่านั้น สิ่งสำคัญว่าเรา ต้องเรียนรู้พึ่งตัวเองเอาตัวเองให้รอดให้ได้ด้วยสำคัญ ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเรื่อยไป ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปด้วย ทำความสงบเงียบอยู่ที่ดวงจิตของตนนั้น ทำความสงบเงียบอยู่ที่ดวงจิตของตนล้วนๆ เมื่อมีความปรุงแต่งคิดนึกอะไรเกิดขึ้นมา ก็จงกำหนดรู้สังเกต และกำหนดรู้วางเฉย สละปล่อยวางออกไป แล้วก็ทำความสงบเงียบอยู่ที่ดวงจิตนั้นต่อไป จงทำให้ได้เช่นนั้น หากได้เช่นนั้น ก็ทำเช่นนั้น อยู่อย่างนั้น จงทำความรู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายนั้นเรื่อยไป สิ่งสำคัญความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนั้น อย่าให้ขาดสาย หากทำความสงบเงียบอยู่ที่ดวงจิตล้วนๆไม่ได้ ก็จงให้สตินั้นมารับรู้กายนั่งลมหายใจเข้าออกเรื่อยไป เมื่อรับรู้ลมหายใจเข้าออกเรื่อยไปได้แล้ว10 นาที 15 นาทีจิตใจเริ่มอยู่กับตัว แล้ว เราก็พยายามที่จะดิ่งสติมาระลึกรู้ ในท่ามกลางร่างกายของเรา เหนือสะดือ2 นิ้ว ลงไปจนถึงที่สุดลมกระทบในท้อง ขอให้อยู่ในตำแหน่งนี้ ในตำแหน่งที่ ในยามเวลาที่เรามาเกิดในครรภ์มารดานั้น ในท้องมารดานั้น เราจะมาเกิดในท่ามกลางของร่างกาย จุดแห่งพลังที่จะ ทำให้มีพลังอย่างมาก ที่จะขับเคลื่อนดวงจิตนั้น ไหลลื่นไปสู่ธรรมชาติเดิมแท้ล้วนๆแห่งตน นี่ก็เป็นวิธีการอันหนึ่ง หากทำความสงบเงียบอยู่ที่ดวงจิตล้วนๆโดยตรงไม่ได้ ก็ให้ทำเช่นนี้ ดิ่งรู้ระลึกรู้ในท่ามกลางร่างกายเรื่อยไป อาศัยสติตัวเดียว ธรรมานั้นเป็นของกระจ่างเต็มที่อยู่เสมอ ไม่เคยสับสน ว่าแต่ว่าเราต้องทุ่มเทไปทั้งตัวให้ได้ ไม่มีความลังเลสงสัยอันใดทั้งนั้น จงขจัดความลังเลสงสัยออกไป ไม่ว่าวิธีการอันไหนก็แล้วแต่ จงขจัดความลังเลสงสัยออกไป แล้วทุ่มเทกระทำวิธีการนั้นทุ่มสุดตัว เมื่อทุ่มสุดตัว มันก็จะได้แบบสุดตัว แล้วก็จะหายสงสัย จะไม่มีการมาคลืบแคลงสงสัยวิธีการใดทั้งหมด เมื่อได้ลองทดสอบ ปฏิบัติ แบบทุ่มสุดตัวไปแล้ว นั่นก็คือบุคคลจะต้องมีความเพียรพยายามอย่างสุดความสามารถ แต่ก็จะต้องเรียนรู้ให้พอดิบพอดี ในความเพียรพยายามอย่างสุดความสามารถก็จริง เช่นการวางสติ ไม่ใช่เพ่งเกินไป วางสติ ก็เป็นการระลึกรู้เบาๆเรื่อยไปเท่านั้น แต่ว่าไม่ปล่อยการระลึกรู้ ระลึกรู้ดิ่งรู้ในท่ามกลางร่างกายเรื่อยไป มีสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเรื่อยไป ตัดสินใจให้มันได้ ท่านบอกว่าอันไหนมันถูกก็คือถูก ถ้าทำความสงบเงียบอยู่ที่ดวงจิตล้วนๆได้ นั่นแหละมันถูก มันถูกของเราแล้วก็ทำอย่างนั้นไปไม่ต้องไปสงสัยอะไรอีกแล้ว เวลาท่านแนะนำท่านไม่ได้แนะนำเราคนเดียวไงมันมีคนอื่นด้วยไง เราก็ดู แบบไหนที่มันจะไปได้ ให้มันเด็ดขาดจริงจังลงไป ทำความสงบเงียบอยู่ที่ดวงจิตล้วนๆถ้าเรา หากเรารู้แล้วว่าดวงตำแหน่งดวงจิตล้วนๆของเราอยู่ที่ไหน ก็ความคิดผุดขึ้นผุดขึ้นมันผุดขึ้นที่ไหนล่ะ มันอยู่เบื้องหลังของความคิดนั่นน่ะ สติปัญญาก็เกิดขึ้นที่นั่นสลายปล่อยวางความคิดที่นั่น หัดมองย้อนดูแดนเกิดของความคิดอยู่ที่นั่น นี่คือปฏิปทาของปัญญาวิมุตติ ก็จะไปของเราได้ และไปได้แน่นอน ปฏิปทาของวิมุตตินี้ ปฏิปทาของปัญญาวิมุตตินั้น ก็จะต้องเกิดขึ้นกับทุกๆคนเหมือนกันในทุกๆอิริยาบถ จะต้องทำเช่นนั้น ปัญญาวิมุตตินั้นมันก็เหมาะกับบางคนที่นั่งด้วยเหมือนกันและในทุกๆอิริยาบถ ปัญญาวิมุตตินั้น มันจะต้องเกิดขึ้นกับทุกๆคนในทุกอิริยาบถ แต่ว่าบุคคลนั้นมีวิสัยเจโตวิมุตติเยอะกว่า ก็คือหมายถึงว่านั่งเนี่ย จะทำได้จะมาดิ่งรู้ในท่ามกลางร่างกายได้ ถ้าได้นั่งบัลลังก์สมาธิ ก็สามารถที่จะมาดิ่งรู้ระลึกรู้อยู่ในท่ามกลางร่างกายนี้ได้ แต่ในอิริยาบถทั่วไปนั้นเขาดำเนินด้วยปฏิปทาปัญญาวิมุตติ แต่พอเวลานั่งบัลลังก์สมาธิเขาดำเนินจิตด้วยเจโตวิมุตติเป็นหลัก แต่บางคนถนัดปัญญาวิมุตติก็คือทุกอิริยาบถเลย รวมทั้งเดินจงกรมนั่งสมาธิบัลลังก์ด้วย และในอิริยาบถทั่วไปด้วย เขาสามารถดำเนินปฏิปทาด้วยปัญญาวิมุตติล้วนๆได้เขาก็ไปพระนิพพานได้ ทำให้จิตใจบริสุทธิ์ หลุดพ้นไปเป็นลำดับได้โดยชอบ เรียกว่าบุคคลบางคนน่ะ มีวิสัยปัญญาวิมุตติ3ส่วน ได้เจโตวิมุตติแบบ1ส่วนเท่านั้น บางคนมีวิสัย ปัญญาวิมุตติ2ส่วน หนักในเจโตวิมุตติ2ส่วน มันจะเป็นแบบนี้ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ไม่ว่าเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติก็ตาม ก็คือสู่เป้าหมายอันเดียวกันทำดวงจิตให้บริสุทธิ์ หลุดพ้น เข้าสู่พระนิพพานไป เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเข้าใจทำ จะให้คนอื่นเหมือนเราเราเหมือนคนอื่นมันก็ไม่ได้ แต่เราก็จะรู้ว่าเราควรทำเช่นไร วิสัยปัญญาวิมุตติก็ต้องคอยทวนกระแสความคิด ไปสู่ต้นกำเนิดของความคิด ทวนกระแสความฟุ้งซ่าน ไปสู่ต้นกำเนิดของความฟุ้งซ่าน ทวนกระแสความสงสัยต่างๆนานา ไปสู่ต้นกำเนิดของความสงสัยนั้น ทวนกระแสความฉงนสนเท่ไปสู่ต้นกำเนิดของความสงนสนเท่นั้น นั่นก็คือดวงใจของตนตามสมมุติ หรือเรียกว่าแดนเกิดของมัน มันมีอยู่นั่นน่ะ มันสงสัยอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ก็ดูมันเข้าไปสิ สลายมันออกไป ดูแดนเกิดของความสงสัยนั่นน่ะมันมีอยู่นั่นน่ะ นี่แหละเรียกว่ามองตรงไปยังจิตนั้น ทวนกระแสเข้าไปสู่จิตเดิมนั้น ถ้าหากว่าทวนกระแสเข้าไปแบบสมดุลได้ วิสัยแบบปัญญาวิมุตตินั้น ถ้าหากว่ามีความสมดุลเกิดขึ้น จิตเดิมแท้ก็จะ กระจ่างแจ้งมันก็จะแจ่มจ้าออกมาทันที แจ่มจ้าอาการที่มันปรากฏขึ้นมันจะเหมือนดวงจันทร์เต็มดวง รู้เลยมีความสุข มีความสุขจากการที่ว่ามันเป็นอิสระจากการปรุงแต่งได้ วิสัยเจโตวิมุตติก็ไม่ต้องไปสงสัย ก็ดันไปสงสัยวิสัยปัญญาวิมุตติเข้าไปอีก เห็นไหมมันก็เลยไปไม่ได้กันเลยไม่ต้องไปไหนมันแล้ว ก็มันปฏิบัติน้อยมันยังไม่ได้ทุ่มเทปฏิบัติเต็มที่เข้าไปไง ปฏิบัติมันเข้าไปเต็มที่เข้าไปสิ ทุ่มเทเก็บตัวปฏิบัติจริงๆมันถึงจะหายสงสัย วิสัยเจโตวิมุตติก็ไม่ต้องไป ในยามใดคนคนเดียวกันนั่นแหละ ในยามใดที่ ดำเนินวิสัยของเจโตวิมุตติก็ไม่ต้องไปสงสัยแบบปัญญาวิมุตติ ละทิ้งความสงสัยให้หมด ดิ่งรู้เต็มที่เต็มฐานเต็มตัวเข้าไป ยอมทำตามที่ท่านแนะนำดูสิ เวลาครูบาอาจารย์ท่านจะ ปฏิบัติกับครูบาอาจารย์ของท่านมานั่นนะ ท่านจะไม่เอาความสงสัยเข้าไปยุ่งนะ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำอย่างไรเอ้าท่านยอมเว้ยยอมโง่เว้ย ยอมให้ครูบาอาจารย์จูงจมูกไปไง ยอมโง่ไง แต่ยอมโง่ได้ทั้งหมดเลย เพราะท่านก็ต้องมีปัญญาในระดับหนึ่งว่า ครูบาอาจารย์ถ้าหากว่า ท่านแนะนำธรรมะสิ่งที่ไม่นอกเหนือไปจากกายเวทนาจิตธรรมนั้นน่ะ ก็ถือว่าถูกต้องทั้งหมด เพียงแต่ถูกต้องในระหว่างเดินทางหรือในที่สุด เท่านั้นเอง ท่านยอมทำตามครูบาอาจารย์ของท่านแบบ ทุ่มสุดตัวทุ่มเต็มที่ไม่เอาความสงสัยเข้าไปขวางกั้นเลย ครูบาอาจารย์ท่านสอนให้ระลึกรู้ในท่ามกลางร่างกาย ข้าไม่สนแล้ว ข้าถือว่าเนี่ยเป็นมงคลชีวิต ก็ยอมทำตามครูบาอาจารย์ ของข้าที่ท่านได้สอน ข้าไม่มีข้อแม้เลย ท่านให้ดิ่งรู้ ลงในท่ามกลางร่างกาย ข้าก็ดิ่งรู้เข้าไปเต็มที่เข้าไป แต่เรียนรู้ในการวางสติให้มันพอดี ดิ่งรู้แล้วลึกรู้เบาๆเรื่อยไปผลสุดท้ายก็ถึงที่หมายสบาย มีแต่สบายกำไรชีวิต ก็เลยหายสงสัยในวิสัยของปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติเพื่อจิตใจโดยตรง วิสัยของเจโตวิมุตติในการม้างกายก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง วิสัยของเจโตวิมุตติ เพื่อจิตใจโดยตรงเพื่อดูจิตโดยตรงมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง วิสัยของปัญญาวิมุตติในส่วนพิจารณากายก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันก็ต้องมีสมาธิ ครูบาอาจารย์ท่านจะมีหลากหลายอุบายเพราะว่าท่านทำมาเยอะไงท่านรู้ว่าแบบไหนไปได้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีเวลาให้กับตัวเองอย่าไปเร่งรัดที่จะให้มันสำเร็จเร็ว อย่าเร่งรัด ที่จะให้มันสำเร็จเร็ว ขอให้มีเวลาให้กับตัวเองเถอะ เยอะๆมากๆด้วย พอใจในการเก็บตัวปฏิบัติของเราไปรักษาตัวเองให้ได้ แล้วรู้ว่าสิ่งใดที่จะเป็นข้าศึกต่อการปฏิบัติธรรมการเกี่ยวข้องกับผู้คนภายนอกอะไรต่างๆสังคมจงรู้เท่าทัน อย่ายินดีพอใจ ในการคุกคีตีโมงดีดสีตีเป่าเช่นนั้น นั่นเป็นทางเสื่อม ตราบใดที่เรายังไม่ถึงฝั่งอันตรายทั้งหมด อันตรายต่อการที่เราจะไปถึงจุดหมายปลายทางมันก็ไปไม่ได้นั่นแหละ เรียกว่าค้างคาไง ค้างคาอยู่ในภูมิธรรมภูมิธรรมเบื้องสูงก็แทนที่จะได้ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้จักของเรา ตัดใจไป ปัญญาวิมุตติก็ปัญญาวิมุตติ ไปได้อยู่แล้ว เอาให้มันได้สักอย่างหนึ่งเถอะ แต่ถ้าต้องการสงสัยหลายวิธีกะ แต่ถ้าต้องการพิสูจน์ทราบในวิธีการที่ท่านบอกสอนหลายๆวิธีการน่ะเราจะเอาความสงสัยมาขวางกันไม่ได้ เราต้องยอมทำตามท่านแบบทุ่มสุดตัวเข้าไป แต่ถ้าไม่เอาก็คือไม่เอาก็ไม่เป็นอะไรไง ก็ทำความรู้สึกตัวไปแล้วดูจิตใจไปทวนกระแสความคิดไป ไปสู่ต้นกำเนิดของความคิดเสมอก็ได้ท่านก็บอกว่าได้ได้เอาไปเลย เราก็จะต้องรู้ของเราก็ไปได้ ยืนหยัดอยู่ที่ความรู้สึกตัวแล้วดูจิตใจไปสลายปล่อยวางความคิดไป ผุดขึ้นอะไรผุดขึ้นทุกอย่างกิเลสตัณหาทุกอย่างเกิดขึ้น หัดมองย้อนทวนสวนกระแสมันเข้าไป ไปสู่ต้นกำเนิดของมันอยู่เสมอแล้วเดี๋ยวมันจะแจ่มแจ้งเองนั่นแหละจิตเดิมแท้มันก็ไปได้ไง ไปได้แน่นอน100 ล้าน% อยู่แล้วขอให้มันเด็ดขาดเข้าไปจริงๆแต่พอเวลาท่านสอนวิธีการเจโตวิมุตติเพื่อแผ่คนอื่นเนี่ยเราก็ต้องฟังเราก็ต้องรู้ เราไม่เอาก็คือไม่เอาไง แบบไหนได้ก็เอาแบบนั้นไง ในเมื่อแบบเจโตวิมุตติมันไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเอามัน ก็ไม่เป็นอะไร ให้มันได้สักอย่างหนึ่งเถอะ มันก็ไปได้มันก็ดีมากมายไม่รู้เท่าไหร่แล้ว มันก็ไปแบบราบเรียบนั่นแหละ ทำความรู้สึกตัวแล้วก็ดูจิตใจไปทำความรู้สึกตัวแล้วก็ ทวนกระแสความคิดไปสู่ต้นกำเนิดของความคิดทำแค่นั้นก็เพียงพอแต่มันจะไปแบบราบเรียบมันจะไม่มีรสชาติเท่าไหร่แต่ก็ไปได้มันก็จะมีรสชาติตอนปลาย เมื่อใจมันบริสุทธิ์เต็มที่เต็มฐานวิมุตติไปนั่นน่ะ แต่ระหว่างเดินทางก็มันก็ไปได้ของมันนั่นแหละ จะมาบอกว่าไปไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ใช่ไปได้อยู่แล้ว แต่มันจะไม่มีรสชาติหวือหวาเท่าไหร่เท่านั้นแหละ ไม่เหมือนคนที่ดิ่งรู้ในท่ามกลางร่างกายได้มันจะสดชื่น ที่ท่านบอกให้ปลูกปีติให้เกิดขึ้นนั่นแหละ แล้วต้องรู้จักปลูกปีติให้เกิดขึ้นด้วยมันจะสดชื่น หรือรับรู้ลมกระทบปลายจมูกก็ตาม ถ้าคนที่รู้จักปลูกปีติให้เกิดขึ้นได้มันจะสดชื่น หมายถึงมันจะมีประโยชน์ตอนที่ฟุ้งซ่านหรือไม่ตอนที่มันง่วงถ้าคนที่รู้จัก ปลูกปีติให้เกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยสติที่เป็นหนึ่งหรือเราจะบริกรรมพุทโธสติก็ต้องเป็นหนึ่งอยู่กับพุทโธ ไม่ไปที่อื่น ให้สติกับพุทโธเป็นหนึ่งเดียวกัน นานๆไปปีติมันก็เกิดขึ้นนั่นแหละ ปีติคืออะไรคืออาการที่จิตมันสดชื่นชุ่มชื้นจิตใจเราจะรู้ของเรา นั่นแหละคือปีติ ถ้าปีติเกิดขึ้น ถ้าเราเข้าใจปลูกปีติให้เกิดขึ้นได้ความง่วงจะหายหมดเลยความฟุ้งซ่านมันก็ไม่มีแล้วหายหมด ต่อไปนี้ก็ตั้งจิตกำหนด สำรวมของเราเรื่อยไป